สวัสดีครับ นี่ทำไมมืดจัง <laughs> นั่งอยู่มุมมืด สวัสดีนะครับที่เข้ามานะ นานๆจะโผล่มาที <laughs> นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ขึ้นไลฟ์เนาะ เอ๊ะทำไมมืดจัง เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ก็ ไม่ได้ไลฟ์สดนานเนาะนะครับ แต่ก่อนก็มีคน เวลาที่ผมไลฟ์สดนะ ก็จะเป็นประเด็นของน้อง ชมพู่เนาะนะครับ ประเด็นของนายช่างของลุงพล นะครับ คนให้ความสนใจเยอะแยะมากมายเลยเนาะนะครับ พอพูดถึงเรื่องการเมืองนี่ไม่ได้การเลย <laughs> คนไม่ค่อยชอบเนาะเรื่องของการเมือง นะครับ แต่ถ้าประเด็นของลุงพลอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคดีดังนะ ที่ผมติดตามมาตั้งนานนะก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ นานๆก็จะ ขึ้นมาไลฟ์สดเนาะ นะครับ สวัสดีคุณพิสมัยนะครับ สวัสดีครับ คนแรกที่ส่งหัวจงหัวใจมาเนาะ นะครับ <coughs> ลูกคอก็ไม่ค่อยดีนะ เจ็บคอ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมก็รอติดตามข่าวเหมือนพวกเรานะครับ ประเด็นของ ลุงพลก็ดีนะป้าแตนก็ดีนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงของการ เขาเรียกอะไรยื่นอุทธรณ์เนาะ นะครับ และหลายๆคลิปนะ ที่ผมได้ทำไปผมก็ วิเคราะห์นะวิเคราะห์ตาม ความจริงนั่นแหละนะความจริงที่ผมเห็นมา ความจริงที่มันออกสื่อนะครับ แต่ความจริงที่แท้จริงนั้นไม่มีใครรู้ <laughs> ใช่ไหม ก็ไม่มีใครรู้นะครับ ผมก็ประเมินสถานการณ์ตาม เขาเรียกอะไร ตามที่ผมเห็นมานะ แล้วก็ได้สอบถาม คนที่เขา อาศัยอยู่แถวนั้น นะครับ อาศัยอยู่แถว กกอกนั่นแหละนะครับ เขาก็ได้ความมาอย่างนั้นนะครับว่า มันมีเหตุอะไรยังไง มันมีอะไร นะครับ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ นะครับหยิบกล้องมาดูหน่อย ทำไมมืด ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่า เอ๊ะตัวจริงหรือเปล่า <laughs> ของแท้นะครับ หยิบกล้องขึ้นมาแล้ว พอดีช่วงนี้ก็ทำงานแบบฟรีแลนซ์นะครับทำงานฟรีแลนซ์ เป็น เจ้านายตัวเองนั่นแหละ เนาะ ธุรกิจของตัวเอง นะครับแล้วก็ มีแนวคิดเรื่องของ การที่จะ เขาเรียกอะไร ผมชอบนะชอบเรื่องของเกษตรนะเกษตรกร นะครับ เพราะว่าเราเป็นประเทศที่ เขาเรียกอะไร ประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะครับเรื่องของ สถานที่เรื่องของดินฟ้าอากาศอะไรพวกนี้ นะครับได้เปรียบชาวบ้านเขาว่างั้นเถอะ แต่พวกเราก็ ไม่ค่อยทำเต็มที่เนาะ มันเต็มที่ไม่ได้มันก็จะมีปัญหาเรื่อง น้ำใช่ไหมนะครับ เรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็ประเด็นหลายๆเรื่องเนาะนะครับ ประเด็นทุกวันนี้ที่มันฮอตกันก็จะเป็นเรื่องของอะไรมั่งอ่ะ ใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็จะเป็น การเมืองนะหรือว่า ข้าราชการใช่ไหม บิ๊กนั่นชนบิ๊กนี่อะไรพวกนี้นะ ผมก็ นั่งดูนะครับ ดูเฉยๆนะครับ ดูแล้วก็คิดตามนะ คิดตามว่าสมัยนี้ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับ บนโลกออนไลน์เยอะแยะเลยนะ ซึ่งแต่ก่อนมันไม่ค่อยมี มันเป็นมานานแล้วล่ะ นะครับ หลายๆคนก็ออกมาพูดมาร์คพิทบูหรือใครมั่งนะ ก็ความเห็นตรงกันหมดนั่นแหละ หรือว่าทนายเดชาอะไรพวกเนี้ย นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ผิดเพี้ยนไปหมดนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระบวนการยุติธรรมนะ มันผิดเพี้ยนไปได้ยังไง นะ อย่างที่บอกตอนนี้พรรคก้าวไกลเขาก็เล่นเขาเรียกอะไรนะ ให้ตรวจสอบอำนาจของตุลาการนะของศาลอะไรพวกนี้ ที่มา มีบทบาทในการที่จะชี้ชะตานู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้มันใช่ไม่ใช่ นะครับ มันจะเป็นนิติบัญญัติไม่ใช่เหรออะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็การเลือกตั้งสวที่จะตามมานี่สวมีอำนาจอะไรมั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่อง อะไรมั่งอ่ะที่มันจะผ่านขึ้นมาสวมีอำนาจแต่งตั้ง อะไรมั่งองค์กรอิสระหลายองค์กรเลยนะกกต.ปปช.อะไรมั่งก็ไม่รู้ นะครับ ซึ่งมันดูแล้วสวก็กินข้าวนะทุกคนกินข้าวหมดนะ ครูตำรวจข้าราชการ ผู้พิพากษา กินข้าวหมดเลยนะ ก็คิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าทุกคน ยังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาเนี่ย ทีนี้เรื่องเงินผมถึงอ้างเรื่องเงินนะถึงพูดถึงเรื่องเงินขึ้นมา เงินมันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ มันชี้เป็นชี้ตายได้เนาะ นะครับ มันสามารถทำให้ ขาวเป็นดำได้ทำให้ถูกเป็นผิดได้ ผิดเป็นถูกได้อะไรพวกนี้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันน่ากลัว เนาะ นะครับ ก็อยากจะ ทำคลิปแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นานๆทีจะได้ ไลฟ์สดทีนึงก็ ถือโอกาสขึ้นมาพูดคุยทักทายเนาะ นะครับ ตัวจริงก็อาจจะ หน้าแดงๆดำๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เนาะ ไม่ได้ทาครีม นะครับ บางคนก็ทาครีมก็จะหน้าหมองๆขาวๆหน่อยเนาะหน้าวอก <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะฝากไว้ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้ามีอะไรก็ นะครับ ทักทายพูดคุยส่งหัวจงหัวใจกดไลค์กดแชร์ นะครับ พูดคุยกันได้ในแชทนะ คอมเมนต์มานะครับ มีอะไรที่อยากสอบถามบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อกฎหมาย กฎหมายแรงงานกฎหมายอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้ารู้ผมก็จะบอก ถ้าอะไรที่ผมยังไม่รู้นะ ผมก็จะ ไป เขาเรียกอะไรไป ค้นคว้ามา ความรู้มันอยู่รอบตัวเรา เยอะแยะนะครับเยอะแยะเลยความรู้นะครับ นะ มีทุกวันนี้มีเทคโนโลยีที่เราจะหาวิชาความรู้ได้เยอะแยะเลย เนาะนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ